brookhaven นั่นเองซึ่งครั้งนี้เราจะมาเที่ยวกันนะ บอกว่าติดอะไรเบคอนน้ำทำไมตรงนี้ skin นายอะไรเป็นแบบนี้เนี่ย
โกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
เพื่อน
ฉันแต่งตัวอยู่เพื่อนแป๊บนึง
โอเค
โกโกวา
เดี๋ยวเรามา
โอ้นี้ว่าโชว์ไหนมา
เราไม่เราจะมาเที่ยวกัน เอ้ยเอ้ย ออกไป
มีเพื่อนแป๊บนึง แป๊บนึง
เอารถออกมาก่อน เฮ้ยดูเหมือนเบคอนคนนี้เขาอยากจะมากับเราด้วยนะ
แป๊บนึง
อย่างฉันคนขับรถเด็ก
หน่อย โอ้โหรถบังตัวฉันหมดเลยเนี่ยมองไม่เห็น
นี่ ล็อกรถไว้
มองไม่เห็น skin โอ้ยเพื่อนนี่ ยากิโตะยากิโตะยากิโตะ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาใครเนี่ยมาทำอะไร
เตรียมตัวเข้า เตรียมตัว เตรียมตัวเที่ยว
คุณมาทำอะไรที่นี่ เอ๊ะ แบบในชุดสวยขึ้นเลย
Travel
ให้เพื่อนไปเลยฉันนอนแล้ว
ฮะ
ฉันนอนแล้ว
อ๋อนอนเลยเหรอ Travel to
เดี๋ยวมึนหัวไอ้เพื่อนเราเดินทางเราเดินเรานั่งดู
Heaven
นู่นดูนี่ไปเดี๋ยวก็มึนหัวแล้วก็นอนเลย
ดิงดิงดิง ดิง ดิงดิง
ในรถเราไม่มีที่นอน
ดิงมีใครอ่ะอื่นนอกจากเราไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก
ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีใครมากับเราเลยเหรอ
แล้วเขาจะมาด้วยทำไม
มันมาเป็นเพื่อนเราไง โอเคคุณผู้ชม
เฮ้ยแต่ว่าถ้าไม่คนไทยนี่โคตรดี
เพื่อความขับรถของเรามันเสมือนจริงมากขึ้น เราจะต้องทำมุมมองแบบนี้ เอ๊ะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนอยากมากับเรานะ เอ๊ะนี่ไงมาแล้ว
สวัสดีฉันคือคนไทยอ้าวฉันรู้สึกไม่ได้
อ้าว
เราก็ต้องนอนไม่สมจริงนี่เลย มองไม่เห็นอะไรเลยดูสิ
โอเคทุกคนต้องมาที่นี่คนเดียวนะ
ก็นอนไปได้นอนหลับ
โอเค เราไปตรงนั้น
รถขับแล้วรถขับ เอ็นเพื่อนเร่ง speed หน่อย
เร่ง speed ได้แค่นี้แหละ
55เพราะพอใส่55มันก็เร็วขึ้นอยู่เหมือนกัน รถมอไซค์จะใช้แบบ55นะคะเลี้ยวไปทางหนึ่งตุ้งไปไกลเลย
เท่าเดิมเลย เฮ้
แล้วก็ได้ตั้งใจที่ไหนล่ะ ใช้เปลี่ยนวิวให้เป็นวิวที่แบบเหมือนป่าอะไรที่มันไม่ใช่ช่างแคมป์อ่ะ
เอ้ย นี่เป็นเมมอลใช่ไหมเนี่ย เมนอล
ฉันเป็น automatic แบบนี้แหละแต่นี้แหละ นี่เพื่อนเปลี่ยนวิวให้เป็นวิวแบบเหมือนป่าเลยดูจะได้ไป
เรียบร้อยเสร็จแล้ว เปลี่ยนวิวให้เป็นมิวบนป่าคุณผู้ชมจะได้นั้น
ที่ทะเลแล้วก็จะได้ไปตั้งแคมป์ได้ ดีเนี่ยเรา
ดูซิ
ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนอะไรเลย ตรงอื่นเปลี่ยน
ช่วยเอาของชิ้นนั้นจากบนหัวของนายออกได้ไหม
ไม่ได้ มีปัญหาฉัน
โอเคเดี๋ยวเราจะมา
โอ้ยเอฟทีฉันหายอีกแล้ว
กางเต็นท์ คิดไว้แล้วเดี๋ยวแอปอัดคลิปของเพื่อนเราจะต้องหาย
น่าอ่านอีกทีคนเดียวก็ได้เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มา นี่เต็นท์ของเราผู้ชม
นอนด้วยคน
ไม่เต็นท์ของตัวเองสิ
น้ำตาลเป็นไม่เป็น
ก็แค่เอาเต็นท์ออกมาจากกระเป๋าแล้วก็วาง
ฉันไม่มีกระเป๋า ว้าวโอ้ยเต้นสีนี่มันแย่มากเลย โอ้นี่ไม่ใช่เต็นท์ฉันนี่เต็นท์ไหน
เขาจะให้ของกับนายยังไงเนี่ย
ก็กด give สิ give เต็นท์
อะไรเนี่ย
นี่ ฉันก็ กดที่ตัวฉันให้มันตรงๆไม่ต้องให้แล้ว
กดแล้ว
ฉันหยิบเองโอเคขอบคุณสำหรับเต็นท์
นี่หลงรถเราจะไม่ไหลนะ เฮ้ยที่เราเสียภูไม่เอา
ฮะ
นี
ไม่ไร่
สีส้มเนี่ยชอบ
ไปนอนที่นอนสีชมพู
แล้วก็อาหารเอาไฟฉายไว้ด้วย
งั้นหลับแล้วนะเพื่อนราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะ เพื่อนนะ
อาหาร
แปรงฟันด้วยโอ้โหมากินสเต็กอะไร โอ้ยแพนเค้กอยากี่กินเลย
น แพนเค้ก
โอ้ยทาโก้เพื่อนรู้ไหมในแบบนั้นฉันวาดรูปทาโก้ แต่ฉันยังไม่ได้ลงคลิปทีเลย อาดิมือประสิทธิภาพไม่ดี
เฮ้ย ตรงนี้ เรียบร้อย นี่ออกให้หมดเลย
น้องกด6 4 5 4 4 3 2
โอเคเรียบร้อยแล้วก็ถือไฟฉาย
2 0 4
ส่องดูซิรถเรา
เพื่อนนอนเถอะ
มีโจรหรือเปล่า2 ทุ่มอยู่เลย
โอ้โห 2 ทุ่มเลยปกติเวลาที่เราไม่นอน
นี่เรามากินมัชเมลโล่ดีกว่า
ต้อง เราจะเจอ
แต่เราไม่มีแคมป์แต่เราไม่มีแคมป์ไฟอ่ะ กินมัชเมลโล่
นี่ไม่รู้ทำไมแดนหกมันหายไปไหนก็ไม่รู้ของฉัน
ไม่ย่างก่อนแล้วกัน นั้นหกไม่ได้หายหรอก แต่มันอยู่ตรงนี้เอาหายไปไหนอ่ะนี่ไง
โอ้นี่ไง โอ้เพื่อนมาเต้นกัน
นี่เหรอคือแว่นที่ขับเปิดอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงแล้วยังเนี่ย เปิดเสียง
โอ้โหแหลกเลยพ่อแม่เน่าโอ้ตายละ
โอเคเปิดเสียงมานี่ได้กัน ไม่มีเพลงไม่มีเพลงไม่มีเพลงอะไรเลย
คิดเสียงมาสิเพื่อน
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันน้องขึ้น โอ้ยแม่น้ำมันแหลกมากเลยเสียภาพก็มันที่สวยอะไรไม่ทำสวยเลย
โอเคเพื่อนนายก็ทำกันแบบภาพไม่สวยสิจะได้ไม่ต้องแหลก
ไม่ใช่
โอเคคุณผู้ชม เราตอนนี้ เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วไปนอนกันดีกว่า
ปกติอันนี้เราเล่นมือถืออยู่
เล่นมือถือเหรอ
ใช่
เรามาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า
เพื่อนได้เลยฉันจะกำลังลุกออกไป เอ๊
เรื่องผีที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือเรื่อง คนตัดไม้ มีคนตัดไม้คนหนึ่ง เขาตัดไม้อยู่จากนั้นเขาก็เจอกับผี จบแค่นั้นแหละ
โอ้ยอะไร สั้นเลย
แค่นี้แหละ แค่นี้ แค่นี้แหละ ดูซิว่าไฟฉายมีท่าอะไรบ้าง เฮ้ย เอ้ยท่านี้ฉันชอบปะเนี่ย ฉันชอบท่านี้
ฉันดูเหล็กมากเลย
แหลกเหรอ ถ้าแหลกก็นอนสิ จะได้ไม่แหลก แอบดูมือถือดีกว่า
กำลัง นายก็ดูฉันก็ดู
ดูซิมีแอปอะไรให้เล่นบ้าง มีแต่
อุ้ยมือถือไอโฟน
โอ้ มีแต่แอปโบราณ
ฮะ
โบราณเหรอ โอ
เออนี่ไม่ค่อยโบราณหรอก
้ เสียดายพื้นที่ไม่พอ เหรอ โอเค ปิดมือถือดีกว่า ทิ้งมือถือไปเลยปัง
เดี๋ยว
โอ
จะเล่นต่อ้ไปจน5 ทุ่มแล้วโอ้ยแม่เที่ยงคืนแล้วหลับเถอะ
โอ้ไม่นะนี่มันเที่ยงคืนแล้วรีบนอนดีกว่า
แล้วหลับแล้วหลับแล้ว เฮ้ยเพื่อนปกติเรานอนเราไม่ได้กรนนะ เรารู้ตัวไหมน้ำลายไหลแล้วก็ฉันน้ำลายไหล อยากฉันน้ำลายไหล
โอ้ย อะไรเนี่ย ตื่นทำไมเนี่ย ร่างกายนะอย่าตื่นทำไม ก็รู้อยู่ว่าง่วงจะตื่นทำไมเนี่ยร่างกายไปนอนในรถดีกว่า
ในรถมีแอร์มีเตียงเข้าไปนอนด้วยสิ ไหนนอน
โอ้ยตื่นมาอีกแล้วทำไมตื่นทุก1 ชั่วโมงเลย
ยาย
นอนในเต็นท์ต่อ
เราไปนอนบนรถดีกว่า
เอาอาหารหายไปไหนหมดอ่ะหรือไม่มีอาหารอยู่ข้างกายนอนไม่หลับ
น้ำลายไหลต่อไปไม่เช็ดปากแล้ว ฉันจะไม่เช็ดปากแล้วเพื่อฉันจะปล่อยให้น้ำลายมันไหลต่อไป
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับสมมติว่าไอ้บ็อกซี่กำลังหลับอยู่นะ ผมจะบอกว่า ตัวละคร Roblox ของเราจะมีเงาให้คุณผู้ชม แต่ มันไม่มีเงาเสื้อ 3D คุณผู้ชมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเล่นแบบบ๊อบบี้แล้วผมก็สังเกตเงา มันไม่มีแขน มีแต่มือกับตัว แค่นี้แค่นี้แหละโอเค
เพื่อนฉันจะตื่นแล้ว
โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้คือไอ้บ็อกซี่หลับอยู่หลับหลับปุ้ยเลยไอ้บ็อกซี่หลับแล้วคุณผู้ชม ไอ้บ็อกซี่หลับแล้ว
นี่เป็นวันหยุดนะนายจะตื่นแน่นอนเลยแต่ไม่ได้ตื่น
ไอ้บ็อกซี่หลับแล้วคุณผู้ชมไอ้บ็อกซี่หลับอย่าเพิ่งกวนเขา หลับแล้ว หลับ โอเคนะคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดได้ยินเสียงไก่ร้องก็ต้องขออภัยนะครับ
ยังมีไก่ร้อยอีกเหรอ
หมายถึงชีวิตจริงนี่แหละที่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย
ก็ถามไงว่านางมีอีกเหรอไม่ได้ยินเลย
เมื่อกี้เสียงป้าป้าป้าเลย
เอาเพื่อนได้ยินเอ้ยนี่ไงอาคนไทยชื่อ RIP นี่ แล้วเธอถึงต้อง RIP เนาะ ฮะไม่บอกว่า RIP
โอเคเพื่อน
ก็จะหมวกเขา
เราหลับอยู่นะครับคุณผู้ชมไอ้บ็อกซี่หลับอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4แล้วไอ้บ็อกซี่ตื่นแล้ว
โอ้ยตอนนี้เวลา 9 โมงแล้ว
ไงเพื่อน9 โมงเช้าแล้วเหรอ
9 โมงจริงๆ
โอเค เพื่อน ฉันขอนอนเต็นท์ไม่เอาน้ำลายไหลแหวะ
ว่า
ดูสิไปนอนโซฟาดีกว่าโซฟามีให้นอนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีท่านอน
ไม่มีท่านอนให้
มันต้องใช้ท่านอน มันต้องนอนกินนานมากเลย
รู้สึกปวดจังเลยอ่ะ ถ่ายเลยดีกว่า
โหยทาย
ถ่าย
ถ้าเรานอนอยู่นี้ก็ดีแล้วเพื่อนน้องโคตรดีเลย มีห้องน้ำในรถไม่ต้องไปแวะปั๊มอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่มีห้องน้ำเยอะจะดีมากเลย
มีที่นอนด้วยอ่ะ รถใหญ่
เฮ้ยไปนอนดีกว่า นอนตรงนี้ดีกว่านะคอ
ตรงนอน ก็หลับ
นอน
แล้วก็ไป
นอนดีกว่า โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ไอ้บ็อกซี่ของเราก็ได้หลับเรียบร้อยนะครับ
ไม่เล่นมือถือดีกว่า
ไอ้บ็อกซี่ของเราก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือเสื้อ 3D ที่บ็อกซี่ใส่นะครับแจ็คเก็ตที่บ็อกซี่ใส่
โอ้ยเพื่อนถ้านายได้หลับแบบนี้ฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่เที่ยวต่อแล้วฉันไปสร้างตัวเองแล้วขับดีกว่า
โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้คือเพื่อนเราที่ยังไม่หลับนะครับตกบ่นในบ็อกซี่อยู่เอ้ยทำไมไม่หลับทำไมถึงหลับแบบนี้เนี่ยก็ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนโอเค โอ้ตื่นแล้ว แล้วบ็อกซี่เราตื่นแล้วนี่ตอนนี้เป็นเวลา5 ตี 5แล้วเราไปหาอาหารกินกันดีกว่า
ก็เลยมีอาหารแล้วกด
ไม่ฉันไม่มีอาหารอาหารหมดเต็นท์แล้วหายไปไหนไม่รู้สงสัยโดนนก
โอเค
ฉันขับเองฉันขับเอง
ไม่นี่รถฉันฉันไม่อนุญาต
โอเคถ้างั้นกลับมานะ เฮ้ยใจดีให้ฉันเอา ดีให้ฉันเอาแฮมเบอร์เกอร์มาด้วย
ฉันจะว้าไปที่ทะเลเลยเพราะฉันจะไปตั้งแคมป์ที่ทะเล
เฮ้ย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 ที่นี่ยังไม่เสร็จที่นี่ยังไม่เสร็จ
อ้าวไม่เสร็จยังไง
ตั้งแคมป์แค่คลิปละครั้ง
นี่เลยอ่ะมันมีทั้งบ่อน้ำพุร้อนแล้วก็มีที่ด้วยนะมีที่ตั้งแคมป์ให้ด้วยนะ
ยอมยอมยอม ยอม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 
มีที่บ้างไหมมีโล่ง
โอเคกินหมดแล้วไปขึ้นรถกลับกัน
ได้เลย
ทริปครั้งนี้ของเราไม่ใช่สิ
แต่รถฉันมัน speed มากเลยนะเพื่อนนายลองมาโอ้เหือดทน
ตั้งแคมป์ครั้งนี้ของเราโอ้ย
ใช้รถคันนี้ดีกว่านะเพื่อนนะมันขับได้เร็วมากเลย โอเคนะไม่เอา
แต่เราต้องกลับกันแล้ว
ฉันขับเองก็ได้นะขับไปเลยฉันเดี๋ยวฉันตามไป โอ้ฉันเห็นเงานายอย่างเดียวเลยไม่เห็นรถ
เริน ฮะ
เมื่อกี้ฉันเห็นแบบเงากระนายนั่งแบบนั่งลอยอ่ะ
โอเค
โอ้ยโคตรแหลกเลยเพื่อน
บอกแล้วให้นั่งรถมา รถคว่ำ
อ้าฮ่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 า จะบอกให้นายมาขับไหนก็ไม่ขับ
โอเคแล้วคุณผู้ชมถ้าคลิปหน้าเนี่ย รถคว่ำถ้าคลิปหน้ามีรถคว่ำอีกคุณผู้ชมคิดว่าอยากให้ผมทำเหมือนกับผมประสบอุบัติเหตุอีกไหมนะฮะเพื่อนขึ้นรถเร็วเดี๋ยวแหลกตามฉันไม่ทันอีกแล้ว
ฉันไม่เห็นนายแล้ว
นี่ไงฉันอยู่ที่ข้างหน้านายเนี่ย
ฉันขับตามมันดีกว่านะรถฉันมันเร็วถึงตอนนี้ฉันก็ลื่นแล้วด้วย
นี่
ก็ไปที่ฟาร์ม
รื่นไปไปขับรถ
ขับทางไหนเพื่อน
นี่เพื่อสมจริงมากขึ้น
ฉันขับรถได้ดีกว่าเพื่อนนะโอเคโอ้โหคนถูกมองแล้ว โอ้ยพี่มันไม่หันตามเลยอ่ะขับแบบนี้แล้ว
โอเคนะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ
เพื่อนอยู่ไหนแล้วฉันไม่เห็นนายแล้วเพื่อน
ฉันอยู่ที่เมืองแล้ว
เรือ รถชน ต้นไม้
โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็กลับเข้าเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรากลับเข้าเมืองที่เรียบร้อยแล้ว
ไปหาที่ตั้งแคมป์สูงที่ต่อไป
โอเคที่ตั้งแคมป์ของเราคือข้างหน้าจะอยู่ที่ทะเลนะ
เพื่อน
โอเค ฟึบตูมเฮ้ยเดี๋ยวนะใครเนี่ย ใช่นายหรือเปล่า เพื่อน ใช่นายหรือเปล่า
ใช่แล้วฉันเอง
ฮะจริงเหรอ
ไม่จริง
ตามมาเร็ว
ไม่ใช่ฉัน
ตามมาตามมา
ไม่ใช่โมนี้รถนาย
มอไซค์นายอยู่ไหน
ไม่ฉันออกแล้วคือถ้าเกิดฉันก็เอารถออก
ออกเกมแล้วเหรอ โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าตั้งแคมป์พันนี้ของเรานะครับ
ใช่
เอ้ยเอ้ยตกใจ
ตกใจคิดว่ามันมาเอง
ตกใจ ตกใจหมดนึกว่ารถเพื่อนเรามาเองคุณผู้ชม โอเคนะครับ โอเคแล้วคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าการแคมปิ้งของเราครั้งนี้นะครับ ได้ผ่านไปแล้ว1 คืนนะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็จะครั้งละหนึ่ง คลิปละหนึ่งครั้งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เล่นแบบได้ตัวดี